สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแนะนำรายวิชาคณิตศาสตร์ 4 รหัสวิชาค22102 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ครูมีชื่อว่าครูทะมนวันศรีทอง เป็นครูผู้สอนในรายวิชานี้ ซึ่งในรายวิชานี้นักเรียนจะต้องเรียนด้วยกัน 3 หน่วยการเรียนรู้ได้แก่ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ทฤษฎีบทพีทาโกรัส หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สถิติ และหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 พื้นที่ผิวและปริมาตรค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ทฤษฎีบทพีทาโกรัส นักเรียนจะต้องเรียนเนื้อหาซึ่งประกอบไปด้วย สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ทฤษฎีบทพีทาโกรัส บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัส และการนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปใช้ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สถิติ ประกอบไปด้วยเนื้อหา ความหมายและประเภทของสถิติ แผนภาพจุดและแผนภาพต้นใบ ตารางแจกแจงความถี่และฮีสโตแกรม ค่ากลางของข้อมูลซึ่งจะมีค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน และฐานนิยมค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 พื้นที่ผิวและปริมาตร ประกอบไปด้วยเนื้อหา ลักษณะของรูปเรขาคณิตแบบต่างๆ พื้นที่ผิวและปริมาตรของปริซึม พื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอก พื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอกกลวงค่ะ